ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนเขาทั้งคู่ แล้วถามว่าครอบครัวเขาตอนนี้ลำบากไหมก็ยังลำบากอยู่ เขาก็ยังค้าขายอยู่เหมือนเดิม เห็นว่าขายแล้วนะก๋วยเตี๋ยวลุยส่งลุยสวนอะไรเหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่าเขาเลี้ยงลูกเขามาก็ คุณปิ่มเลี้ยงลูกมาก็ได้ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนี่ละมั้ง ที่ดูแลลูกเต้าจบปริญญาตรีหลายคนแล้วสองสามคนแล้วแล้วก็โอเคเขาก็ดูแลมา บ้านเช่าก็ยังเช่าอยู่แล้วบ้านซื้อก็เห็นว่าไปทำเรื่องกับแบงค์เรียบร้อยแล้วซื้อแล้วแต่ว่า ไม่รู้ว่าเรียบร้อยหรือยังแต่เขาซื้อแล้วแหละแต่ผมที่ผมรู้ว่าคือวางเงินวางทองหมดแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนหรือว่าจะเข้าอยู่ตอนไหนเนี่ยแล้วแล้วแต่ของเขาเองไม่เกี่ยวเราก็รู้แค่นี้ แต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่างานประจำปีทุกปีเนี่ย ผมก็อยากให้ ผมก็อยากให้ ให้เขาจัดงานประจำปีเนี่ยให้เป็นสายันสัญญาครอบครัวเขาจัดทุกวันที่สิบเอ็ด ให้เขาจัดดีกว่า เพราะว่าครอบครัวเขาเนี่ยถือว่าจัดให้ผัวเขาหรือให้ลูกเขาเนี่ยให้พ่อเขาเนี่ยมันจะเป็นการดีถ้าจัดแบบ สิบเอ็ดกันยาวันระลึกสายันเนี่ยผมว่าดีนะแต่ถ้าคนอื่นไปจัดผมว่าเสียคนเลยถ้าใครคิดจะไปจัดงาน ของสายันโดยที่ไม่บอกครอบครัวหรือไม่ให้ครอบครัวจัด ผมว่าคนนั้นนะแย่มากเสียผู้เสียคนเลยจะบอกให้ฟัง เพราะว่าน่าสงสารเขาครอบครัวเขาทำมาหากินจริงๆเขาไม่มีปากมีเสียงกับใครนะ ครอบครัวเขาเป็นคนธรรมะธรรมโมลูกเต้าเขาธรรมะธรรมโมแล้วตอนนี้ลูกสาวเขาอะ มาเป็นนักร้องแล้ว ก็อยากได้อาชีพแบบพ่อเผื่อจะได้เก็บเงินเก็บทองไว้ใช้ไว้จ่ายในบ้านเขาว่าเขาจะเลี้ยงแม่เขาเนี่ยเองก็พูดในสัมภาษณ์ในทีวีทีวีไงผมก็ว่างั้น อันนี้เป็นอะไรที่ว่า อย่างสายันเนี่ยงานพระราชทานเพลิงศพเนี่ยถามว่าใหญ่ไหมใหญ่มากสุพรรณบุรีไกลขนาดไหนคนไปขนาดนั้น ผมว่าใหญ่แล้วก็ทุกคนก็ให้เกียรติสายัน ร้องเพลงบนเวทีเต็มไม่หมดนักร้องดังๆค่ายดังๆมากันเยอะมาก หญิงลีขนาดกำลังดังปัจจุบันราคาแสนกว่าก็ไปร้องให้ดาวมุยุรีที่ผมจำได้อาภาพรยิ่งยงเอกชัยไปกันหมดไม่มีคนแดงดังในวงการลูกทุ่งไปหมด เออแล้วก็โหน่งเท่งหม่ำไปหมดทุกคนให้เกียรติไปหมดเลยไม่มีใครที่ว่าจะไม่ไปเพราะเขาคือ จะว่าราชาลูกทุ่งมันก็ราชาลูกทุ่งนะ คือเขาเขาเป็นคนที่ร้องเพลงที่ดังที่สุดในประเทศไทยดีกว่าคำว่าราชามันก็เหมือน อะไรเขาเรียกอะไร มันศัพท์มันไม่ค่อยจะ ฟังแล้วไม่ลื่นหูราชาราชินีมันมีแค่พระเจ้าแผ่นดินกับพระราชินีอย่าไปเอาคำว่าราชาลูกทุ่งหญิงลูกทุ่งชายมันผมว่ามันไม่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 ดีหรอก เอาว่าเขาเป็น นักร้องลูกทุ่งที่ยิ่งใหญ่ทั้งสองคนทั้งพุ่มพวงทั้งสายันก็พอละ ผมก็ดีใจนะครั้งหนึ่งผมเคยได้ทำงานกับ บุคคลซึ่งเป็น บุคคลที่ดังที่สุดในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็น สายัน พุ่มพวง ยอดรักอะไรเงี้ยก็ถือว่าเราก็โชคดีในวงการนี้ที่เราได้ก็เราก็มีเพื่อนมีพี่มีน้อง มีญาติเยอะอย่างนี้ดีกว่าในวงการ คิดว่า ทุกๆปีวันที่สิบเอ็ดกันยาถ้าเกิดสมมติว่าแฟนเพลงยังรักสายันรักครอบครัวสายันรัก น้องเกตอะไรที่เป็นนักร้องก็เชิญไปที่งานที่เขาจัดที่ไหนผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันแต่รู้ว่าจัดแน่นอนสิบเอ็ดกันยาแล้วหุ่นสายันเนี่ยตั้งอยู่ที่วัดป่าเลไล ก็ทางหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านให้ศาลา ที่ติดกับศาลาขุนช้างขุนแผนให้ให้ตั้ง ตั้งหุ่นสายันไว้แล้วหุ่นก็คงจะมีที่เดียวเท่าที่ผมรู้มาเพราะที่อื่นก็ถือว่าละเมิดสิทธิ์เขา มีคนมาขอเยอะแยะแต่ว่าครอบครัวเขาก็ทนายไม่ให้ก็คงจะเป็นที่เดียวคือที่ ที่วัดป่าเลไลนะฮะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะจัดที่ไหนเนี่ยต้องแล้วแต่ซอปิ่นเขากับครอบครัวและผู้จัดการเขามานิดนึงเขาประสานงานกันได้ข่าวว่าท็อปไลน์ก็จะร่วมด้วยนะข่าวสิบเอ็ดกันยาแรกเนี่ย ท็อปไลน์ก็จะมีส่วนร่วมผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่า จะจัดที่ไหนเท่าที่ว่าตอนนี้ผมรู้คือว่าเขาจัดทุกปีแน่นอน ใครที่รักสายันชอบเพลงสายัน ผมว่าก็ไป ไปพบปะสังสรรค์แฟนเพลงกันนะครับไปดูลูกสาวเขามั่งก็ได้ ผมก็ถ้ายังมีชีวิตอยู่ผมก็คงจะไปเขาทุกปีแหละ <laughs> ก็ถือว่าเราก็เราก็ต้องไปนะเออก็ให้รู้ว่าไปทุกปีเนี่ยที่ผ่านมาผมก็ ผูกพันกันยังไงบางคนก็ถามเยอะผมก็เล่าให้ฟังแหละมันก็เป็นการ ช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันเขามั่งผมมั่งช่วยกันสลับกันช่วยเราก็เลยเป็นเพื่อนกันแค่นั้นเอง ครั้งสุดท้ายก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยสองเดือนยังไปกินข้าวผมที่ร้านปาหนันเนี่ย ยังคุยโม้อยู่เลยว่าร่างกายดี <laughs> อะไรแต่อะไรกลับไปไม่กี่วัน เสร็จซะแล้วเพื่อนผมนะที่ตรงนี้ผมก็ขอความกรุณา ท่านผู้มีเกียรติถ้าเกิดรักสายันก็ถ้าเขาจัดงานหรืออะไรก็ ก็ ไปไปให้กำลังใจกันกับครอบครัวเขานะครับแล้วโอกาสหน้าถ้ามีอะไรที่ว่า ผมพอจะ มีเรื่องที่ ผมรู้ ผมก็จะเล่าให้ฟังผมเอาคร่าวๆไปก่อนก็เยอะแล้วเวลาเวลาก็พอได้แล้วนะฮะขอบคุณทีมงานมากที่อุตส่าห์มาเยี่ยมเยียนบ้านเพชรบุรีเลย นะก็ได้ทานอาหารการกินกันไปแล้วแหละ นะทีมงานนี้เขาถือว่ายิ่งยอดนะมีมือขวาของในห้างน้องไผ่นี่ใช้ได้นะ นะยังไงก็ฝากสารคดีชุดนี้ผมว่าเขาเก็บเก็บละเอียดทุกคน ถือว่าเป็นสารคดี อันเดียวที่คุณปิ่นวรรณพรเขา เขามอบให้กับทางนี้เป็นผู้จัดการ ขายอะไรเงี้ยทั้งหมดผมได้ข่าวอย่างนั้นนะ แล้วก็เรื่อง งานพระราชทานเพลิงศพคุณปิ่มเขาขายเองเห็นเขาเห็นน้องเขาบอกน้องทีมงานเขาบอกว่ามันจะมีสองม้วนอยู่ อีกม้วนหนึ่งเป็น ประวัติ งานพระราชทานเพลิงศพของสายันอีกม้วนนึงจะเป็นสารคดีสายันตั้งแต่เข้าวงการมาเจอใครมายังไงจนเป็นสายันสัญญามีเพื่อนกี่คนมีเพื่อนรักใครมั่งอะไรเขาจะอยู่ในสารคดีทั้งหมด อันเนี้ยน่าสนใจ ลูกเต้าอะไรว่าไปเขาก็สัมภาษณ์ละเอียดเท่าที่ผมรู้ คนเราจะทำสารคดีคนดังเนี่ยมันต้องมีข้อมูลเยอะ เนี่ยเขาจะต้องไปหาพี่โอภาสนะโอภาสบุญนาคผมแนะนำเขาหน่อยให้ไปหาที่บางพลัดเนี่ยคนคนนี้สายันดังได้เพราะคนคนนี้เอาโอภาสอำนวย เนี่ย แน่นอนเลยพวกนี้เขาช่วยเหลือสมัยก่อนทานไปฉายตาห้าแพะไงสมัยก่อนเนี่ยเขาเป็นสปอนเซอร์อยู่ นะยังไงก็ขอขอบพระคุณมากที่ทีมงานให้เกียรติผมมาเล่าเก็บไม่ใช่เล็กน้อยนะเยอะเหมือนกันกับเรื่องสายันสัญญาทั้งหมดที่ผมผูกพัน และเรื่องผมรู้จักดี เพราะเราเคยเป็นคำว่านายทุนเนี่ยกับผมกับสายันไม่น่าจะเป็นนายทุนนะอาจจะทำให้เพื่อน ทำให้น้องทำให้พุ่มพวงอาตั้งวงพุ่มพวงไทยเพื่อนสายันสัญญาแต่วงการเขาชอบเรียกนายทุนนะผมไม่ชอบ เรียกว่าทำวงให้เพื่อนทำวงให้น้องจบแค่นั้นเองกันผมว่าดีกว่านะถ้าคำว่านายทุนมันห่างกันระหว่างเพื่อนฝูงมันจะห่าง เหมือนกับเขาก็มาเป็นลูกน้องผมเนี่ยไม่ใช่เราทำให้เพื่อนกันมันเพื่อนกันผมว่าดีกว่า อันนี้คือคติของผมนะ แล้วโอกาสหน้าถ้าเกิด ย้ำอีกอะงานสายันก็ทุกๆปีถ้ายังมีโอกาสก็ไปกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวเขาจะมีอะไรดีๆในสารคดีเรื่องอันต่อไปว่าไปนะโอเคครับสวัสดีครับ
พี่บดีอีกทีนะ
เอา
บดีให้อีกที พี่บดีเข้าหัวให้ทีหนึ่ง
โอเค
บดีแล้วก็เออบดีแล้วก็เอ่ยชื่อนะอันนี้นึง
แล้วพี่ต้องคุยอันนี้ไหมต้องคุยว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
หักค่าใช้จ่ายแล้วก็มอบให้ครอบครัวสายัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้พี่ก็นี่ก่อน
เอาอย่าง
พร้อมครับห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับผมมุเลียงกินัน อดีตสจจังหวัดเพชรบุรี หรือว่าในนามนักร้อง สายทานศรัทธาเจ้าของเพลง คนอะไรใจดำแม่ใจโตซึ่งเป็นอดีตไปแล้วแหละ นะครับวันนี้ก็คง ได้มา คุยกันเรื่อง วาระสำคัญที่ เรื่องของสายันสัญญา ที่ ทุกๆคนก็อยากจะรู้ในตัวสายันกับผมว่า สนิทกันแบบไหนแล้วก็รู้จักกันอย่างไร และมาที่มาที่ไปอย่างไรนะครับถึงได้มาเป็นคนทำวงดนตรีให้สายันสัญญายุคที่สองกับพุ่มพวงแล้วทำเพลงมนต์แต่งเพลงธรณีชีวิต โฉมนางปากหวานนั่นเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ ครั้งหนึ่งในชีวิตของผม เหมือนกับ ถ้าภาษาลูกทุ่งก็เรียกว่านายทุนแต่ผมไม่ใช่ ผมทำให้เพื่อนกับน้องผม น้องคือพุ่มพวงเพื่อนก็คือสายันนะครับ
โอเค